วันนี้มาทำแปลงผักให้ดูค่ะ เป็นแปลงผักยกพื้นแบบที่ใช้ไม้ไผ่เป็นโครงนะคะ ตอนแรกจะใช้ท่อ พี วี ซี แต่ว่าเคยใช้แล้วมันมันย้อยค่ะ มันไม่ค่อยอยู่ แต่ว่าพอเป็นไม้ไผ่เนี่ยมันประหยัดกว่า ต้นทุนถูกกว่าแล้วก็แข็งแรงขึ้นค่ะ แปลงยกพื้นนี่ดีกับผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่าหลังเขาจะไม่ต้องก้มมาก เดี๋ยวลองมาดูกันค่ะ พอดีตรงนี้พื้นเป็นปูนนะคะ ก็เลยต้องยกแบบนี้ ก็เลยไม่ได้ปักไม้ลงไปในดินนะคะ อันดับแรกก็เรียงอิฐบล็อกแบบนี้ก่อนนะคะ
วางไว้แนวนอนก้อนหนึ่ง แนวตั้งก้อนหนึ่ง
ข้างละสี่ขาหรือว่าแปดก้อนนี่น้อยไปหน่อยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ควรจะเพิ่มค่ะ ไม่อย่างนั้นมันจะทำให้แปลงย้อยนะคะ แบบแปลงนี้ค่ะกำลังย้อยเลย เพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างเยอะค่ะ ก็อาจจะใช้ประมาณข้างละหกขาหรือว่าสิบสองก้อนนะคะ แล้ววางแปกัลวาไนซ์หกเมตรนะคะ สองอัน ข้างละหนึ่งอันนะคะ แล้วเราก็ปูกระเบื้อง ทีนี้ลองมาดูวิธีทำโครงโดยใช้ไม้ไผ่กันค่ะ ใช้ข้อต่อที่เป็นท่อ พี วี ซี ขนาดหกหุนนะคะ มีสามทางฉากหกหุนสองอัน สี่ทางฉากหกหุนเจ็ดอัน ห้าทางฉากหกหุนสามอัน ใช้ไม้ไผ่ประมาณหนึ่งมัดนะคะ เจ็ดสิบบาท ก่อนที่จะต่อเราก็ลองมาวางเรียงให้ได้เป็นสามแถวในแนวยาวนะคะ แล้วก็แนวขวางทั้งหมดสี่แถวนะคะ ถ้าไม้ไผ่ขนาดมันเล็กไปใส่แล้วหลวมแบบนี้นะคะ เราก็ใช้ท่อ พี วี ซี ยาวประมาณนิ้วครึ่งหรือเท่าที่เราจะสวมเข้าไปในไม้ไผ่ได้ ยิ่งลึกก็ยิ่งดีนะคะ มันก็จะยิ่งแน่นกว่า ทีนี้เราก็ตัดท่อ พี วี ซี อันนี้ยาวประมาณนิ้วครึ่ง เป็น พี วี ซี หกหุนนะคะ ถ้าตัด พี วี ซี ได้ยาวกว่านี้ก็จะดีกว่าค่ะ คือยิ่งลึกเข้าไปใส่ลึกเข้าไปในไม้ไผ่ได้ยิ่งดี เพราะมันจะแข็งแรงกว่า นี่เราสวมเข้าไปแล้วก็ตอกให้แน่นนะคะ เท่านี้ก็อยู่แล้วนะคะ นี่วิธีแก้ไข แต่ถ้าเกิดเรามีอันใหญ่เราจะเหลาแบบนี้นะคะ เหลาให้ลึกๆอีกนิดนึง ประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ ให้เข้ากับท่อได้พอดี พอเวลาเราใส่เราจะตอกให้แน่นๆนะคะ อันนี้มันเข้าไปได้นิดนึง ก็ต้องเหลาใหม่ ไม่งั้นมันจะตกข้อต่อค่ะ ไม่งั้นมันจะร่วงลงมา พยายามใส่ให้ลึกๆ ยิ่งไม้ไผ่เล็กก็ยิ่งดีค่ะ ยิ่งเสียบได้ลึกเลย ตรงนี้ต่อข้อต่อตรงที่เราต้องต่อกับท่อ พี วี ซี นะคะ ปรับขนาดให้ได้ก่อน เสร็จปุ๊บ ค่อยขึ้นโครงค่ะ ขึ้นโครงด้านบนก่อนแล้วค่อยขึ้นขานะคะ จะขึ้นแนวขวางหรือว่าแนวยาวก่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่เราสะดวกนะคะ ตรงนี้ก็ใช้ข้อต่อ พี วี ซี มาช่วยให้ตั้งขาง่ายค่ะ อันไหนที่เป็นไม้ไผ่เล็กอะเราเสียบทะลุท่อได้ก็เสียบไปเลย มันจะแข็งแรงกว่า นะคะ ได้ออกมาเป็นแบบนี้แล้วค่อยขึ้นขา พอขึ้นขาเสร็จก็จะเป็น แบบนี้นะคะ ที่เห็นในรูปเป็นแปลงผ้าใบสีเขียวที่ซื้อมาแบบสำเร็จนะคะ แต่ว่าแปลงอื่นๆเนี่ยเราจะใช้เป็นผ้าใบ พี อี แบบนี้ค่ะ เป็น พี อี หน้ากว้าง สอง เมตรนะคะ แล้วก็ความยาวเนี่ยเราก็ วัดให้มันเกินไว้ก่อน แล้วก็ลองเย็บดูให้พอดีนะคะ ลองใช้ลวดก็ได้ค่ะ หรือใครถนัดใช้เคเบิลไทก็ได้นะคะ หรือจะเป็นตัวล็อกที่ใช้ล็อกหลังคาโรงเรือนปลูกผักสลัดก็ได้ แล้วแต่เรามีอุปกรณ์อะไร แล้วก็ แล้วแต่ต้นทุนด้วยนะคะ ทีนี้ตรงเส้นสีเขียวมันจะอยู่ตรงกลางพอดี เส้นสีเขียวของ พี อี นะคะ เราก็กะประมาณให้อยู่ตรงกลาง หรือดูรอยพับก็ได้ค่ะ ทำแปลงเสร็จแล้วเราก็ใส่กาบมะพร้าวสับนะคะ กันความร้อนจากหลังคานะคะ หรือว่ากระเบื้อง เสร็จแล้วก็เอาดินใส่ แล้วก็หาดินที่บ้านเนี่ยแหละค่ะมาใส่ แล้วคลุมฟาง แล้วก็เริ่มปลูกผักค่ะ ก็จะมีทั้งเพาะเมล็ดแล้วก็ชำนะคะ ซื้อสะระแหน่จากตลาดนัด บ้านไร่อะค่ะ ตรงศรีประจันมากำละห้าบาทก็ได้เป็นแปลงแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ปลูกมะเขือเทศนี่เพิ่งหมดอายุไป แตงกวาก็เพิ่งเก็บไปนะคะ ส่วนเรื่องติดพ่นหมอกคงต้องเป็นคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ